สงสารแม่บ้านเลยค่ะดันมาในวันที่มี อ่ะไปไม่ได้นะคะนะ โอเคค่ะแม่บ้านเสร็จงานแล้วค่ะเดินติดกันเองอีกค่ะโอ้ยเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเธอไปนอนเถอะ สงสารมากเลยค่ะแล้วค่าสังคมกำลังจะเหลืออยู่ครึ่งครึ่งหนึ่งอีกแล้วอะค่ะ แล้วเหมือนกับว่าแม่บ้านจะทำความสะอาดไม่เรียบร้อยด้วยนะคะจานทิ้งในเหลือเกลื่อนกลาดเลยค่ะ เอ้ยเอลิโอจะย้ายโต๊ะเข้ามาค่ะแต่จะย้ายได้ยังไงอะก็แมวมันอยู่ในบ้านนะคะงั้นก็วางไว้ข้างนอกนั่นแหละค่ะนะถ้าอย่างนั้นนะคะ อะไร เอลิโอ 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 ไม่นะเอลิโอตื่นสิ ตื่นเถอะเอลิโอ ไปนอนอุตส่าห์ซื้อเตียงราคาสามพันมาให้นะคะนะเอลิโอ เอลิโอน้ำตาจะไหลอะเอลิโอ เอลิโอสงสารเอลิโอมากเลยค่ะ แล้วก็สงสารตัวเองที่ต้องมาเล่นเกมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ อุตส่าห์ฟาร์มค่าสังคมนะคะแต่ทำไมทุกอย่างอะมันเหลือเป็นสีแดงหมดเลยอะคะ ใครคะน่ะ ใครคะ มีแค่ อะไรคะ มันคืออะไรอะ คือมาคุยขยะบ้านเอลิโออย่างนี้เหรอคะ เดี๋ยวถ้าขาดนี่ stalker หรือเปล่าคะนะ นี่ฉันจะเป็นดารานะแล้วได้ยังไงกันล่ะ เอลิโอทนไม่ไหวแล้วค่ะมาอาบน้ำก่อนนะคะนะ ถ้าเกิดว่าซื้ออ่างใหม่นี่ต้องต้องกี่บาทคะ เอ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ซื้ออ่าง ถ้าเป็นอ่างราคาแปดร้อยบาทเลยเหรอคะต้องลงทุนไหมคะเนี่ยเพราะความสะอาดมันได้แค่ครึ่งเดียวอะค่ะ แล้วก็ลดเร็วมากเลยค่ะงั้นก็ยอมแล้วกันนะคะนะขายราคาห้าร้อยค่ะแล้วก็เพิ่มอีกสามร้อยบาทเพื่อได้อ่างมานะคะนะซึ่งสำหรับเอลิโอนะคะโลกความเป็นจริงเนี่ยเอลิโอถือนะคะนะว่าตัวเองต้องได้ดีที่สุดต้องสบายที่สุดและต้องได้มากที่สุดด้วยละค่ะของของเธอก็คือของของฉันของของฉันก็คือของของฉันนะคะนะโอ้ไม่นะมีสกังตัวหนึ่งตัดใจจะเอาที่ดินในบ้านคุณไปทำรังของมันคุณควรเรียกแผนกควบคุมสัตว์เพื่อจับมันไปที่เรียบร้อยก่อนจะสร้างปัญหาจริงๆจังๆให้ ก็ขอบคุณที่แจ้งนะคะว่าแต่มันอยู่ตรงไหนเหรอคะ มันมีสกังจริงๆเหรอคะ แล้วสกังมันอยู่ที่ไหนคะ เกมนี้ทำไมมันทุกอย่างมันเต็มไปหมดเลยอะคะ ถ้าสกังเนี่ยมันจะต้องมาคุยขยะอะเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะนั่นมันไม่ใช่สกังนะคะนั่นมัน honey badger ไม่ใช่เหรอคะแล้วมีชื่ออย่างเท่เลยล่ะค่ะ นั่นมัน เฮนรี่ เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงจะบ้าเหรอคะนั่นมัน นั่นมันสกังจริงๆด้วยค่ะตอนแรกนึกว่า honey badger นะคะนะ งั้น เอลิโอเธอก็มัวแต่อาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวโทรเรียกบริการนะคะนะแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์เลี้ยงนะคะนะได้ยังไงคะเนี่ยมาจากไหนคะ บ้านเอลิโอข้างหลังเป็นป่าหรือไงคะเนี่ยแล้วดูเดินสบายใจเฉิบเลยล่ะค่ะนะอยากแช่อ่างแบบนี้บ้างจังเลยค่ะ แต่เปลืองน้ำน่าดูนะคะนะ ทำอาหารเช้าค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะนะไอเอ๊ะเดี๋ยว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 ก่อนนะคะ เครื่องทำอาหารมันหายไปไหนคะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบการโบกมือธรรมดานะคะนะ อ่ะงั้นจับมือแล้วกันค่ะ เฮ้ เอ๊ะ เครื่องทำอาหารราคาสองร้อยค่ะที่อยู่ตรงนี้อะค่ะ มันบั๊กเหรอคะ เกมยี่สิบปีบั๊กเหรอคะ เอ๊ะ เอ๊ะยังไงคะ เครื่องทำอาหารมันหายไปไหนคะ ตู้โต๊ะก็ก็ทุกอย่างก็อยู่ปกติดีนี่คะ เกมบั๊กเหรอคะ